โอ้ พูดนะ เผาขนเขาเอิ้นว่าอิหยังก็อ่ะ
อืมเผาขนไก่
เผาขนไก่
มันมีขนอ่อนๆนะเด็ดยาก
อันนี้ไก่อะไรไก่บ้านหรือไก่อะไร
เขาเรียกมันเป็นไก่ไข่ปลดประจำการ
<laughs> มันคือปลดเร็วเถอะตัวหน่อยๆนึง แผนกเผาขนนะคะ อย่าไปใกล้นะ บ่แม่นไหม้แต่ขนไก่ได้ขนคนก็สิไหม้ได้แนวนี้ พูดนะ พูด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 ว่าซั่น อันนี้เป็นแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ใช้ทำ เค้กไข่นะคะ เราได้เตาประทับร้อนมาแล้ว เราจะใช้อันนี้นะในการเผา ตาประทับร้อนจะทำจากทองเหลืองใช่ไหมแปะ
อืม
เออ นั่นแหละ เขาบอกว่าให้เผาให้มันไม่ไหม้นะ ให้มันควันขึ้น ใช้อันนี้แหละ มันคือแก๊สเนาะ แก๊สกระป๋อง รอชมเมนูแปะนะคะ